มาทำเสียมนะครับนี่
เพลงเพลงมันแต่งอะนะถ้าบ่แม่นรถเพลงมันสิธรรมดา
เสียมเจาะบาดาล อันนี้ห้านิ้วนะ อันนี้เขามามาใส่นะ มันก็เวลารับเขาเฉียงเฉียงนิดนึง นะ อันนี้เจาะเอ้ย เอ้ยทำไมเนี่ย
มาจังโทรหา
โอ้นี่ก็ฮักเขายังไม่เห็นเลยตัวนี้ นี่ก็แตกด้วยนะนี่ แตกไปสาม นี่นะ ทำไม
หาพัน
เออ
ไหนเงินหา
อันนี้มาทำอยู่บ้านบ้านอะไรโคกชำแหละนะครับ ช่างนะครับ โคกชำแหละ อุบลนะครับ นี่นี่ร้านของช่างเขานะ หน้าปั๊มน้ำมัน เล็กๆนี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้นะถ้าใครจะมานะครับเนี่ย ศรีสวัสดิ์นะครับอยู่ตรงข้ามกับศรีสวัสดิ์ อยู่โคกชำแหละนะ อำเภอเนาะ
เกมของเรามันเพื่อทะเลเบิดพันกว่าบาทก็เกม
อันนี้เป็นร้านทำเสียมเจาะบาดาลนะครับ ติดเล็บทำเสียม ออกแบบเสียม อยู่โคกชำแหละนะอุบลราชธานีนะครับโอ้โหบ้านหลังใหญ่หลังใหญ่นะ นี่ผมเอาเล็บมาติดนะมาจากสุรินทร์นะ แต่มาติดอยู่เนี่ย มาสักไกลเลยนะครับเนี่ย ฮะ นี้ออกแบบเองนะครับ เป็นเหลี่ยมเลยนะ นี่ก็ใส่ท่อแล้วก็ ใส่เสียมตรงนี้อันหนึ่งนะ ในข้อต่อของท่อก็จะมีเสียมข้างหน้าหนึ่งแล้วก็จะติดเม็ด ช่างบอกว่ามันเจาะลงไปมันจะไม่เบี้ยวนะมันจะตรงใช้ใช้เหล็กหนาหนามากเลย แล้วก็เชื่อมเชื่อม โอ้โหเหล็กหนามากเลย ใส่สามเม็ดแล้วครับผม แตกไปสี่นะครับเมื่อวานแตกไปสี่สี่เม็ด นะครับ อันนี้หมดแล้วเนี่ย อืม